ในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลังจากที่ได้มีการเดินทางรอบโลกเป็นครั้งแรก เราก็สามารถมั่นใจได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่า โลกมันมีลักษณะที่เป็นทรงกลม ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เราค่อนข้างที่จะมั่นใจอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ของจันทรุปราคา จากการสังเกตมันเป็นหลักฐานสำคัญอีกชิ้นสำหรับแนวคิดของเรื่องโลกกลมณเวลานั้น ซึ่งในช่วงระหว่างที่เกิดจันทรุปราคาขึ้น โลกจะทอดเงาทรงกลมหน้าบนพื้นผิวของดวงจันทร์ รูปร่างของเงามันจะโค้งเสมอ ซึ่งนั่นแสดงว่าโลกมันต้องมีลักษณะที่เป็นทรงกลม นักเดินเรือได้สังเกตเห็นว่าเมื่อพวกเขาเดินทางออกไปในระยะทางที่ไกลขึ้น พวกเขาจะสังเกตเห็นกลุ่มดาวและวัตถุบนท้องฟ้าที่แตกต่าง ความโค้งของโลกมันสามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ เนื่องจากวัตถุที่อยู่บนขอบฟ้าจะถูกบดบังจากความโค้งของโลก แต่ว่าถ้าเราพูดถึงการเดินทางรอบโลกเป็นครั้งแรก หลายๆคนคงจะนึกถึงโคลัมบัส แต่ว่านั่นเขาแค่ค้นพบทวีปใหม่ เขาไม่ได้เป็นคนแรกที่เดินทางรอบโลก การเดินทางรอบโลกเป็นครั้งแรกที่ถูกยอมรับ คือการเดินทางของคุณเฟอร์ดินานด์ มาเจลแลน ถึงแม้ว่าตอนสุดท้ายคุณมาเจลแลน เขาจะได้เสียชีวิตไปในระหว่างที่เขากำลังเดินทาง แต่ว่าโลกก็ได้ยอมรับเขาในฐานะคนแรกที่ได้เดินทางรอบโลก เขาเป็นนักสำรวจชาวโปรตุเกส เขาพยายามที่จะค้นหาเส้นทางทิศตะวันตกไปยังหมู่เกาะเครื่องเทศ มันคือหมู่เกาะโมลุกกะ ปัจจุบันมันเป็นหมู่เกาะของประเทศอินโดนีเซีย มันเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเกาะมาลายู ในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า และศตวรรษที่ สิบหก เครื่องเทศ เช่น ก้านพลู ลูกจันเทศ และพริกไทย เป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูงในยุโรป เหล่าเครื่องเทศเหล่านี้ไม่เพียงแต่ใช้ในการปรุงรสชาติของอาหารเท่านั้น แต่ในยุคนั้นมันสามารถเป็นได้ทั้งยาและใช้ในการถนอมอาหาร ความต้องการเครื่องเทศมีสูงมาก ซึ่งถือว่ามันเป็นสินค้าที่ฟุ่มเฟือย ซึ่งสามารถเข้าถึงได้เฉพาะกลุ่มคนที่มีฐานะเท่านั้น และช่วงเวลานั้นการค้าเครื่องเทศมันถูกผูกขาดโดยชาวเวนิสและชาวออตโตมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวออตโตมันถือครองสิทธิ์เสมือนการผูกขาดเส้นทางการค้าของเครื่องเทศจากเอเชียไปยังยุโรป ทำให้เครื่องเทศมีราคาที่สูงในยุโรป นักสำรวจชาวโปรตุเกส วาสโก ดากามา เขาได้ประสบความสำเร็จในการไปยังอินเดีย ด้วยการล่องเรือรอบแหลมกู๊ดโฮป ซึ่งมันตั้งอยู่ในทางตอนใต้ของแอฟริกา และข้ามมหาสมุทรอินเดีย มาเจลลันเชื่อว่าถ้าเกิดว่าโลกมันกลม การล่องเรือไปทางทิศตะวันตกตรงข้ามกับมหาสมุทรแอตแลนติก เขาจะสามารถไปถึงหมู่เกาะเครื่องเทศได้ โดยไม่ต้องผ่านน่านน้ำที่ถูกควบคุมโดยโปรตุเกส ซึ่งแนวคิดนี้มันได้รับแรงบันดาลใจจากการเดินเรือสู่ทวีปอเมริกาของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสในปี หนึ่งสี่เก้ ก้าสิบสอง ซึ่งในปี หนึ่งสี่เก้าสี่ สเปนและโปรตุเกสได้ลงนามในสนธิสัญญา ซึ่งจะแบ่งโลกที่ยังไม่ได้สำรวจนอกทวีปยุโรประหว่างสองประเทศ สนธิสัญญาได้กำหนดเส้นเมริเดียนทางทิศตะวันตกของหมู่เกาะเคปเวิร์ด และการเดินทางของมาเจลแลนมีเป้าหมายเพื่อค้นหาเส้นทางในทิศตะวันตกที่อยู่ในดินแดนที่กำหนดของสเปน เขาได้รับการสนับสนุนจากกษัตริย์ พระเจ้าชาร์ลที่หนึ่งแห่งสเปน หรือจักรพรรดิคาร์ลที่ห้าแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ มาเจลแลนเขามีความชำนาญเกี่ยวกับกระแสลมและกระแสน้ำ ซึ่งนั่นมันเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการเดินทางในระยะทางที่ไกล เขาได้ศึกษาเรื่องราวของนักสำรวจรุ่นก่อนๆ คริสโตเฟอร์โคลัมบัส และคุณวาสโก ดากามา ซึ่งในตอนแรกคุณมาเจลแลนเขาได้ขอการสนับสนุนจากกษัตริย์มานูเอลที่หนึ่งแห่งโปรตุเกส แต่ว่าเขาก็ได้ถูกปฏิเสธ และหลังจากนั้นเขาก็ได้ขอเข้าเฝ้ากษัตริย์แห่งสเปน คิงชาร์ลที่หนึ่ง และในที่สุดกษัตริย์ก็ได้ตกลงที่จะสนับสนุนเงินทุนในการเดินทาง เขาได้จัดกองเรือสำหรับเดินทาง ซึ่งประกอบไปด้วยเรือห้าลำ ทรินิแดด ซานอันโตนิโอ คอนเซปซิโอน วิกตอเรีย และซานติอาโก เรือเหล่านี้แข็งแรง และมันสามารถทนต่อการเดินทางในระยะทางที่ไกล เขาค้นหานักเดินเรือที่มีประสบการณ์ นักดาราศาสตร์ นักทำแผนที่ แผนของเขาก็คือค้นหาเส้นทางไปยังหมู่เกาะเครื่องเทศ โดยล่องเรือไปทางทิศตะวันตก ผ่านน่านน้ำที่ไม่มีใครเคยสำรวจ เขาเชื่อว่ามันน่าจะมีเส้นทางที่ตรงไปยังมหาสมุทรแปซิฟิก ไปยังหมู่เกาะเครื่องเทศ แต่ว่าการเดินทางในครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงที่สูง เนื่องจากว่าไม่ค่อยมีใครรู้เกี่ยวกับภูมิศาสตร์ของทวีปอเมริกาใต้ ณ ช่วงเวลานั้น ถึงแม้จะมีการเตรียมตัวมาดี แต่ว่าการเดินทางมันก็ไม่ได้ง่าย ในระหว่างการเดินทางมันได้เกิดการก่อกบฏ การขาดแคลนอาหาร และสภาพอากาศที่เลวร้าย ส่วนตัวของมาเจลแลนเองก็ได้เสียชีวิตไปในช่วงระหว่างการเดินทาง เขาได้ถูกสังหารระหว่างการต่อสู้กับชาวพื้นเมืองในฟิลิปปินส์ ลูกเรือที่รอดชีวิตก็ยังคงเดินทางต่อไป ในที่สุดคณะสำรวจก็ได้เดินทางกลับมายังสเปนในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง จากในตอนแรกลูกเรือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ คนพร้อมกับเรือห้าลำ แล้วในตอนท้ายของการเดินทางมีแค่เรือวิกตอเรียเพียงลำเดียวที่สามารถเดินทางกลับมาสู่สเปนได้ ลูกเรือทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ คน เหลือรอดเพียงแค่ สิบแปดถึงยี่สิบ คน ลูกเรือจำนวนมากได้เสียชีวิตหรือว่าถูกจับ และนี่ถือว่าเป็นการเดินทางรอบโลกเป็นครั้งแรก กองเรือของเขาประกอบไปด้วยเรือทั้งหมดห้าลำ เริ่มจากเรือธงทรินิแดด มันเป็นเรือประเภทคาแลก มันคือเรือใบ สามถึงสี่ เสากระโดง ซึ่งแล่นผ่านมหาสมุทรที่พัฒนาในช่วงทศวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ในยุโรป มันคือเรือธงของกองเรือ และมีผู้บัญชาการกองเรือเฟอร์ดินานด์มาเจลแลนอยู่ในเรือลำนั้น เรือทั้งสี่ลำในกองเรือมาเจลแลนล้วนเป็นประเภทคาแลกทั้งสิ้น ยกเว้นซานติอาโก มันเป็นเรือประเภทคาเวล คาเวลเป็นเรือใบขนาดเล็กที่มีความคล่องตัวสูง ซึ่งชาวโปรตุเกสนิยมใช้ในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า กองเรือของมาเจลแลนได้เริ่มเดินทางออกจากเมืองเซบียาในวันที่ ยี่สิบ กันยายน หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า เนื่องจากภูมิหลังของมาเจลแลนเขาเป็นชาวโปรตุเกส ส่งผลให้รัฐบาลของสเปนไม่ค่อยไว้วางใจเขาสักเท่าไหร่ ลูกเรือส่วนใหญ่บนเรือถูกสับเปลี่ยนให้เป็นคนของสเปน หลังจากเรือทั้งห้าลำของกองเรือมาเจลแลนได้ออกจากเมืองเซบียา เรือของพวกเขาก็ได้มุ่งตรงเข้าสู่เกาะเคนารีเพื่อเตรียมการขั้นสุดท้าย พวกเขาได้เตรียมเสบียงสำหรับการเดินทาง ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกอันกว้างใหญ่ หมู่เกาะคานารีตั้งอยู่นอกชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของแอฟริกา มันคือจุดแวะพักสำหรับการเดินทางของชาวยุโรป ในยุคแห่งการสำรวจ มันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญสำหรับเติมเสบียงและซ่อมแซมเรือ กองเรือของมาเจลแลนได้ออกจากหมู่เกาะเคนารีในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า และหลังจากเดินทางออกจากเมืองเซบียาได้ประมาณ แปดสิบห้า วัน วันที่ สิบสาม ธันวาคม หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า คณะสำรวจก็ได้หยุดแวะพักอยู่ใกล้ๆกับเมืองดิโอเนจาดิโร ประเทศบราซิลในปัจจุบัน เพื่อค้นหาอาหารเสบียงเพิ่มเติมสำหรับการเดินทางของพวกเขา เมื่อพวกเขากำลังเดินทางผ่านดินแดนที่ไม่คุ้นเคย พวกเขามีความรู้ที่จำกัดเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ท้องถิ่นนี้ ส่งผลให้การค้นหาเสบียงมีความล่าช้า บวกกับสภาพอากาศตามชายฝั่งตะวันออกของอเมริกาใต้ มีความคาดเดาได้ยาก พายุ กระแสน้ำและลม ทำให้การเดินทางค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยาก พวกเขาได้ล่องเรือไปตามชายฝั่งตะวันออกของทวีปอเมริกาใต้ กองเรือของพวกเขาได้แวะพักอีกสองจุด ก่อนที่จะเข้าสู่ช่องแคบมาเจลแลน เหล่าลูกเรือบางคนที่มาจากสเปน พวกเขาไม่ได้ไว้วางใจกัปตันชาวโปรตุเกส พวกเขาจึงได้ก่อกบฏขึ้น ประเทศสเปนเป็นผู้ออกเงินทุนและเป็นผู้ดำเนินการการสำรวจ แต่ว่ามาเจลแลนเขาเป็นกัปตันเรือชาวโปรตุเกส ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจสำหรับลูกเรือชาวสเปนบางคน และนอกจากนี้คณะสำรวจกำลังเดินทางผ่านน่านน้ำที่ทั้งสเปนและโปรตุเกสกำลังอ้างสิทธิ์ ทำให้เกิดความกลัวว่ามาเจลแลนจะทรยศชาวสเปน และนำกองเรือที่มีมูลค่ามหาศาลเข้าสู่โปรตุเกส ในเดือนเมษายน หนึ่งพันห้ ห้าร้อยยี่สิบ กัปตันเรือเซนติอาโก คอนเซปซิออน และวิกตอเรีย พวกเขามีแผนที่จะลอบสังหารมาเจลแลน แต่ในที่สุดก็ได้ถูกจับได้ กัปตันเรือคอนเซปซิออนและวิกตอเรียได้ถูกตัดคอ ส่วนกัปตันเรือแซนติอาโก เขาถูกแต่งตั้งโดยกษัตริย์แห่งสเปน เขาจึงไม่สามารถที่จะโดนสำเร็จโทษได้ มาเจลแลนจึงตัดสินใจทิ้งต้นตอแห่งความวุ่นวายทั้งหมด เอาไว้บนเกาะเล็กๆ ที่แทบจะไม่มีอะไร มันเป็นเกาะร้างทางตอนใต้ของทวีปอเมริกาใต้ คาดว่าอดีตกัปตันเรือแซนติอาโกน่าจะแห้งตายอยู่บนเกาะนั้น สามสิบ พฤษภาคม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ซานติอาโกพลัดหลงจากกองเรือ เนื่องจากการคำนวณเส้นทางที่ผิดพลาด ของกัปตันฮวนโรดิเกสเซราโน ซานติอาโกพยายามหาเส้นทางกลับมายังกองเรือ แต่ว่ามันก็พบเข้ากับพายุและกระแสน้ำที่รุนแรง สภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย และสภาพภูมิศาสตร์ชายฝั่งที่เลวร้าย ทำให้เรือได้รับเข้ากับความเสียหายที่แก้ไขไม่ได้ ลูกเรือของซานติอาโกไม่สามารถกู้เรือได้ เสบียงและสิ่งของที่จำเป็นทั้งหมดจมลงสู่น่านน้ำนอกชายฝั่ง ส่วนลูกเรือปลอดภัยมาเจลแลนช่วยเอาไว้ได้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ การเดินทางของมาเจลแลนได้มาถึงแหลมเวอร์จินิส ระหว่างการสำรวจทางตอนใต้สุดของทวีปอเมริกาใต้ แหลมเวอร์จินิสเป็นแหลมที่โดดเด่นและมันตั้งอยู่ในจังหวัดซานตาครูซ ประเทศอาร์เจนตินาในปัจจุบัน มันอยู่ใกล้กับทางเข้าด้านใต้ของช่องแคบมาเจลแลน แหลมเวอร์จินิสได้รับการตั้งชื่อโดยคุณมาเจลแลน เพื่อเป็นเกียรติแก่นักบุญพระแม่มารี ต่อมามาเจลแลนได้พบเข้ากับร่องน้ำเล็กๆ พวกเขาจึงตัดสินใจเข้าไปสำรวจ หลังจากที่ได้เดินเรือเข้าไปในร่องน้ำ ซานอันโทนิโอ ตัดสินใจกลับลำเรือมุ่งหน้าสู่สเปน ซานอันโทนิโอถูกลูกเรือชาวสเปนเข้ายึดอำนาจ และพาเรือกลับสู่สเปน เมื่อเรือกลับสู่สเปน พวกเขาก็ได้ให้การให้ร้ายมาเจลแลน กัปตันเรือซานอันโทนิโอถูกขังคุกเป็นเวลาหนึ่งปี ส่วนภรรยาและลูกชายของมาเจลแลน พวกเขาถูกจับกุมและกักขังบริเวณ เมื่อกองเรือที่เหลืออยู่ของมาเจลแลนได้แล่นเข้าสู่ช่องแคบ การค้นหาเส้นทางเดินเรือมันเต็มไปด้วยความยากลำบาก ความหนาวเย็นของทะเลที่อยู่ใกล้กับขั้วโลกใต้ มาเจลแลนเสียเวลาอยู่ที่นี่จนถึงปลายปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ในที่สุดพวกเขาก็สามารถออกมาจากช่องแคบนี้ได้ และเขาก็ได้ตั้งชื่อนี้ว่า Strait of All Saints หรือว่าช่องแคบเหล่านักบุญ เพราะว่าพวกเขาเข้าช่องแคบนี้ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันสำคัญทางศาสนา Day of All Saints แต่ว่าหลังจากนั้นช่องแคบนี้ก็ได้ถูกตั้งชื่อใหม่ว่าช่องแคบมาเจลแลน เพื่อเป็นเกียรติแก่ชายที่เดินทางรอบโลกเป็นคนแรก มาเจลแลนได้นำกองเรือที่เหลืออยู่เพียงแค่สามลำ เข้าสู่น่านน้ำใหม่ที่ไม่มีใครเคยรู้จัก มหาสมุทรแปซิฟิก เขาใช้เวลาในการข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกมากกว่าที่ประมาณไว้ ทำให้ปริมาณของอาหารและน้ำจืดมีไม่เพียงพอ ในระหว่างนี้เขาต้องสูญเสียลูกเรือไปอีกประมาณ สิบเก้า คน ในวันที่ หก มีนาคม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลังจากที่เขาเดินทางอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกนานถึง สาม เดือน ในที่สุดมาเจลลันก็ได้เดินทางมาถึงเกาะลาโดนิส หมู่เกาะลาโดนิสอยู่ในประเทศฟิลิปปินส์ในปัจจุบัน เขาใช้เวลาข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกมากกว่า สาม เดือน เกาะลาโดนิสซึ่งปัจจุบันเรียกว่าหมู่เกาะมาเรนา ถูกค้นพบโดยคณะสำรวจของเฟอร์ดินานด์ มาเจลลันในวันที่ หก มีนาคม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในระหว่างที่กองเรือของมาเจลลันกำลังสำรวจเกาะ ชาวเกาะไม่เคยพบเห็นชาวยุโรป มีพฤติกรรมการขโมยเล็กขโมยน้อยจากคณะสำรวจ ทำให้มาเจลลันตั้งชื่อเกาะนี้ว่าเกาะลาโดนิส ซึ่งแปลว่าหัวขโมยในภาษาสเปน และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางต่อและมาถึงเกาะเซบูในวันที่ เจ็ด เมษายน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เมื่อมาถึงเกาะเซบู มาเจลลันและลูกเรือมีความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรกับชาวท้องถิ่น หัวหน้าเผ่า ราจาฮามาบอน และภรรยาของเขา ฮาลาอามิฮัน ได้เข้ามาเป็นศาสนิกชน พร้อมกับผู้ติดตามประมาณ แปดร้อย คน อนุศาสตราจารย์ของมาเจลลัน เปโดร วันเดรามา เป็นผู้ทำพิธี ซึ่งนี่ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญของประวัติศาสตร์ศาสนาคริสต์ที่อยู่ในประเทศฟิลิปปินส์ ในช่วงเวลาที่พวกเขาอยู่ในเซบู คณะสำรวจได้จัดพิธีต่างๆ และเป็นมิตรกับคนที่อยู่ในท้องถิ่น มาเจลลันยังช่วยหัวหน้าเผ่าระงับข้อพิพาทกับหัวหน้าเผ่าคู่แข่งที่อยู่เกาะมักตัน ซึ่งเป็นเกาะบริเวณใกล้เคียง ยี่สิบเจ็ด เมษายน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่พวกเขามาถึงเซบู เมื่อเรือได้เทียบท่าเกาะมักตัน ชาวลาปูลาปูปฏิเสธที่จะเข้าร่วมศาสนาคริสต์ ลูกเรือจึงได้ตอบโต้ด้วยการเผาที่อยู่ของพวกเขา และหลังจากนั้นมันก็ได้เกิดสงครามขึ้น ทหารนับสิบต่อสู้กับชนเผ่านับพัน ในระหว่างการต่อสู้ มาเจลลันได้ถูกลูกธนูอาบยาพิษ เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ผู้นำกองเรือที่ยิ่งใหญ่แห่งสเปนถูกสังหารโดยชาวพื้นเมือง เมื่อมาเจลลันเสียชีวิต น้องเขยของมาเจลลัน ดูอาเต้บาโบซาได้ขึ้นเป็นกัปตันเรือต่อจากเขา และต่อมาชาวเซบูบางส่วน กลัวที่จะมีปัญหากับชาวลาปูลาปู พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะสังหารสมาชิกในกองเรือของมาเจลลัน กัปตันเรือคนใหม่ถูกทิ้งให้อยู่เกาะนั้น และถูกสังหารในเวลาต่อมา หลังจากสู้รบอย่างดุเดือดกับชาวเมือง มีลูกเรือเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า คน ซึ่งนั่นมันน่าจะน้อยเกินไปสำหรับที่จะควบคุมเรือทั้งสามลำได้ พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะเผาเรือคอนเซปซิออน โดยการตัดสินใจของผู้นำเรือคนใหม่ ฮวนคาวันโย ทรินิดัดและวิกตอเรียก็ได้เดินทางต่อไปเข้าสู่หมู่เกาะโมลุกะ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กัปตันเรือคนใหม่ได้ถูกลูกเรือยึดอำนาจ ก่อนที่จะถึงหมู่เกาะโมลุกะ ในวันที่ แปด พฤศจิกายน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลังจากที่พวกเขาเดินทางออกจากสเปนได้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า วัน ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงหมู่เกาะโมลุกะ ลูกเรือได้พักผ่อนอยู่ที่นั่นจากการเดินทางอันยาวไกลนานถึง ห้า สัปดาห์ ก่อนที่พวกเขาจะเดินทางกลับมายังสเปน ก่อนออกเดินเรือ พวกเขาพบว่าใต้ท้องเรือของทรินิแดดมันมีน้ำไหลเข้ามา และยากต่อการซ่อมแซม ลูกเรือทั้งหมดจึงตัดสินใจให้ คุณฮวนเซบาสเตียน อัลคาโน กัปตันเรือวิกตอเรีย เป็นหัวหน้านำคณะสำรวจกลับไปยังสเปน ในที่สุด เรือวิกตอเรียที่เหลือรอดอยู่เพียงลำเดียว ภายใต้การบังคับบัญชาของคุณฮวนเซบาสเตียน อัลคาโน ได้เสร็จสิ้นการเดินทางรอบโลกเป็นครั้งแรก เขานำเรือและเครื่องเทศกลับเข้าสู่สเปน ในวันที่ หก กันยายน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง รวมระยะเวลาการเดินทางทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด วัน หรือประมาณ สอง ปีกับ สามร้อยสอง วัน